มามามาโอ้ยขี่รถซ้อนกันติลีติลีมาสองพ่อลูกแม่สวัสดีครับ มาลูกมา ได้บ่ปลานั่น ฮะ
ได้ยังมาให้
ได้ใหญ่เท่าไหนปลา
รถมาแกนเนี่ยแหละ
โอ้ยผมมาให้พ่อเบิ่งน้ำหน่อยเว้ย ปลาหยัง ปลาคอติโอ้ลูกไส้ใหญ่อ่าวสูงไปซิดเบ็ดได้ปลาคอ ใหญ่มาว่าซั่นจักโลลูกสั่งมึงบ่ บ่ได้สั่งซ้ำ
มันได้ไป
ผู้ใดสิตัด
ฮะ
ไผสิตัด
เอาเรียกเอาไปตัดกันเลย
ทั้งสองข่อยก็สิตัดคือกัน <laughs> พาลูกไส้มาตัดผม
เข้าไป
ได้ยินว่าขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วลูก
แต่ ตัวว่า
ขี้ตั๋วลูกว่ามาส่งพ่อสำนักงานแน่บ่ได้แต่ยั่วลูกมาตัดผม
เอามันสั่งมา
เด้
กันบุตรถอนมา
โอ้
มันข้าไปตกเบ็ด
คือได้ของฝากไปฝากเยซี
ได้กล้วยมาตอนเด้อ
เนี่ยเพิ่นมักเนี่ยเพิ่นมัก้
โอ เอาคือวางสั่น
เอาเพิ่นมักกินกล้วย
มา
เด้
เป็นตาฮักคือคนแต่กล้วยก็ได้บางอย่างตลอดอยู่
เฮ็ดตะปออยู่ว่าติ
มันมักกินกล้วยนะเพิ่นว่ากินกล้วยเป็นประจำผิวดีผิวจะดีว่า
เด้ โอ้
เต่งตึงแต่ว่า เต่งตึงได้ผิวเนี่ย
ป้าเถอะ
ต้องหนากับทับก็ล่ะ
มาได้อัน
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับ
สวัสดีค่ะ
FC นะครับ
เป็นตาฮัก
ของ
เป็นตาฮักคือกันกับมัน
เจ้าของ
พวกมัน
กล้วย
แมน
มื้อนี้มาบุกร้านแม่ยายซี่สีส้มอีกแล้วพี่น้องสิมาตัดผมกับอาวสูงเป็นตาสั่งกับลูกชายใหญ่เพิ่นลูกชายน้อยนอนหลับอยู่บ้าน
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วติ
ตอนเจ้ามาน่ะตื่นพอดี
เออ มื้อนี้มาบุกร้าน
แกนี่เตียนด้วยเลยครับน้องมันน่ะ
เด้
ยากขนมกัน
ไม่ได้ไปใส่เบ็ดติ
ว่า
ไปซิดเบ็ดเอาบ่ได้สิขึ้นเขียงก่อน
จะรอแล้ว
แซ่บบ่บ่กล้วยเพิ่นน่ะ
เลือด
โอ้เนี่ยต้อนเพิ่น
เลือดมาก
เพิ่นว่าเจ้ามักกล้วยว่าซั่น
แมน
โอ้ยเนาะ เอาเชิญชวนได้เด้อพี่น้องเด้อ
ถามหลายมือแล้ววิ่งกล้วยสุกอยู่กันว่า
โอ้ เชิญชวนพี่น้องใน21เฮาสิเปิดวงแล้วเด้เจ้
21 ตุลาคมหมอลำมาตรฐานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์กันเลิศ
21 ตุลา
เริ่มทำการแสดง3 ทุ่มตรงถึงสว่าง
สอดแจ้ง
ก็แจ้ง
ฟรีตลอดงาน
พี่
ดีเดินกว้างจอดได้ฮอดเครื่องบิน
บ้า
เฮ้ย
เอาสิ
บ่ว่าจะจอดรถจอดได้ฮอดเครื่องบิน
พี่น้องผมแห่งย่านอยู่ว่าคันเอารถมาสิมีหม่องจอดบ่พะนะ
บ่เอือด
รถไฟ
ไปขึ้นยาน้ำอยู่หารถไฟ
ยามมันอวยนะ
เดินกว้างว่าสิมันจอดรถจอดเบิดแต่เบิดกวนกูเนี่ยคนไปจุได้เป็นว้ายมารถ
ครับ ครับผม เป็นหมื่น
เป็นหมื่น
ครับผม
หลายฟรีพร้อม
ฟรีทั้งไล่สดกับเบิงฟรี
เออฟรีเอาอีดีติ
แม่นครับคือ
เอาเลิศเลิศเลิศ
เมืองนอกเมืองหน้าประเทศนอกประเทศหน้าผู้ใดจะเบิงหนูพันธุ์วิเศษศิลป์คือ
เบิ่งไอ้ฟรี
เขาเบิงทั้งเพจเลย
เอาเลิศเลิศเลิศ
เพจหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์เบิงฟรีเลยบ่ได้ซื้อบัตรซื้อหยังบ่มีกลุ่มปิดกลุ่มเปิดเบิงฟรีจนสอดแจ้ง
เออเออเออเลิศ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 
นะครับผมแล้วก็หน้าเวทีเฮาก็มาเบิงฟรีๆบ่ได้เสียค่าบัตรจักบาท
เลิศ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 
อาจจะเสียในค่าปลาหมึก กับจับมือกันทีมตลก จับมือทีมตลกเอาสูง500เอาไม่ใช่4 2,000นี่สิ
เอาจานร้อย200
โอ้ขอบคุณครับ สำหรับกับพ่อใจแล้ว
ฝนบ่ตกกับมือนั้นแน่นอนฝนบ่ตก
บ่ตกครับ
ไม่ตกบ่ตกอะไรมือนี้ก็แล้วนี่
จ้าตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องบวงสรวง
กำลัง โอ้
พ่อตายก็พาลูก
บวงสรวงมื้อใด
วันที่16
มื้อนี้สิบหยังเอ้า
10มื้อนี้14
14คือบวงสรวงถึงมื้อ
ตรงครับตรงครับมือเลขออกพอดี
ตรงกับมือเลขออกนะเจ้าจื้อไว้โลดมือเลขออกเพิ่นว่า16วันครูเพิ่นก็เลย
ไปแต่เช้า
จ้า
16วันพฤหัสพอดีเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
เอาเลิศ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 
16 วันพฤหัสก็ตรงกับวันครูพร้อมโอ้ดีขนาดเลยยังวะ
เลิศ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 มือโซกมือหมานพร้อม
แม่นครับมือโศกมือหมันเปิดปฐมฤกษ์เพื่อมีเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานหลั่งไหลเข้ามาว่าจัก
แม่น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 
ปีนี้หนูพันธุ์เฮาเป็นหนูพันธุ์นิวเจน
นิวเจนหนูพันธุ์วิเศษศิลป์
ครับผม
แต่เก่ากับมาตรฐานอยู่แล้วตอนนี้แห้งมาตรฐานก็เก่า
แม่น แม่นครับแม่นแม่น
เลิศ
มาขึ้นเขียงเอามายังบัด
เอาไปเอาไปฟังนอนไหน
มายังบัดนี่ทั้งพ่อทั้งลูกก็นอนเยี่ยงกันไล่ซ่าอยู่บัดนี่
แล้วแต่
เอา ขึ้นเขียงบักละ เอาตามใจวัยรุ่นบ่หรือเอาตามใจพ่อ
ตามใจไม่รุนครับ
ตามใจวัยรุ่นเอาพ่อมึงบ่ต้องเว้าซั่น <laughs> เขาว่าตามใจวัยรุ่นหมู่บ่ต้องเว้าเด้อเจ้าเออเอาตัดเบิดเจ้าตัดนำบ่นี่ เพราะว่าพ่อใหญ่โจว่าให้เจ้าตัดคือส่งกันคือข่อยนี่
ไม่รักได้ถือ
เราเรียน
เราว่ามันจังสิเป็นตาฮักเราว่า
ห้องน้ำก็เลย ประมาณนี้
เอาให้ลูกไส้เอาสูงตัดผมก่อน มื้อนี้มาตัดผมร้านคนดังอีกแล้วครับ เจซีสีส้มคนดังทางโซเชียล
เลิ
นะครับผู้ใดเคยเห็นผู้ใดเคยเบิ่งกระทักทายคอมเมนต์มาเล่นน้ำกันได้เด้อ
ศ 21เจอกันค่ะ
21ค่ะขึ้นเวทีน้ำกันปีนี้
ขึ้นเวทีหนูพันธุ์วิเศษศิลป์เลิศเลิศค่ะ
ตลกเฮากะนำทีมโดยนี่แหละครับแม่ยายซี่สีส้มนี่แหละนะครับพ่อใหญ่โจซักหน้าตาดีเอาสูงกับจานร้อยเป็นตัวประกอบ นะครับ
โอ้ขอเป็นผู้เบื้องหลังนะ
ฮะ
เป็นเบื้องหลังนะ
นี่นะไปหาแต่โหดสิบหางเคียง
อย่าว่าอย่างไรลูกชายจะได้ยิน
โอ้ลูกชายสิได้ยินมันว่าท่านล่ะมันวางฟังอยู่นี่ เอาเดี๋ยวตัดผมก่อนพี่น้องบาดนี่จวดจาดฟาดบึ้มนะครับฝากพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนหมอลองหมอลำนะครับวันที่21มาเบิ่งน้ำกันในเด้อให้กำลังใจกันนะครับบ่มีมะลิมาไล่ให้บ่มีรางวัลน้ำใจให้ว่าแต่มาเบิ่งก็ดีใจแล้วล่ะ
ท่านก็ดีใจแล้ว
จ้าวันที่21ตุลาคมนี้นะครับเอาตัดผมไปลูกไส้ผู้ใหญ่ของอ่าวสูงก่อนสิตัดน้ำกันเบิดสามแล้วเข้ามานี่เนาะสามหัว
ก็นั่งเงี้ยกับสามคนตัดพร้อมกันด้วย
แต่ตะไคร้แล้วมีอันเดียว <laughs> คือดังท่าทางแต่ มาหยังก่อนมาเนี่ยมาหยังก่อน
ฮะ
มาหยังก่อนมาเนี่ย
เอากลับมาร้านตัดผมเนาะ
มาร้านตัดผมเอาผ้าผู้ใดมาก็ยังเห็นกันว่าว่า
เอาลูกชาย
เอาที่ลูกไส้
ลูกชายไง
ลูกไส้ผู้แรกกันนะ
ผู้แรก
ป๊าด
ผู้น้อยอยู่บ้าน
ผู้น้อยอยู่บ้าน มาตัดผม
ตัดผม
ร้านใดนี่
ร้านคุณซี่สีส้ม
โอ้ไม่ใช่สีส้ม
คนดังทางโซเชียล
อันผู้ว่าวันนั้นอันปากประแดกนั่นเตี่ยโอ้
โอ้ย ก็เบิ่งเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นนี่ล่ะ
ดิ โอ้นี่เด็ดนี่เด็ดนี่เอา
คนนี้ดอกเอาโลด คนนี้ดอก
คุณสีส้มนะครับผม
ค่ะ
ครับลูกไส้พ่อใหญ่สูงเป็นตาสั่งพาลูกไส้มาตัดผมว่าสันเอาตามใจวัยรุ่นแน่
ใจวัยรุ่นต้องตามใจพ่อแล้วค่ะ
จ้าจัดไป อ๋อขึ้นเขียงละบาดนี่
ขึ้นโต๊ะ
เอาส่งเด็กน้อยเด้อ ส่งเด็กน้อยเด้อ ส่งเด็กน้อยนักเรียนนะ
ขึ้นโต๊ะ บ่แม่นขึ้นเขียง
เด้ พ่อใหญ่โจเราให้แล้วว่า เอาหน่อยๆ เอาคือจั่งทหารเกณฑ์นี่แล้วว่า
เป็นทหารคือเด็กน้อย
แม่นครับ ว่าสิเปิดวงแล้วเด้ เร็วๆ แล้ว เอา ใส่ละแล้วละลูกชายล่ะ ป๊าดโธ่ หล่อขนาดเลยบาดนี่ เนี่ย เอาบ่ให้ลูกตัดให้เอาบ่ ลูกชายว่าบ่สิตัดให้ ลูกชายว่า ป๊าดโธ่ ตัดผมแล้วหล่อไปลูกชายเพิ่น หล่อกว่าพ่อมันตัวนี้ มองดู โอ้ คือเท่แท้วะ ใส่ลูกเบิ่งดู ไปเยี่ยงกันดู เยี่ยงกันดู โอ้ย ป๊าด เอา หนึ่ง สอง ป๊าด หันหน้ามาพี้ไปเอา เดี๋ยวก็ถ่ายรูปนะ เออ โอ้ โอเค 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 ขอบคุณเจสซี่ครับผม ไป เดี๋ยวพาทีมงานกลับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไป
ใช่ ไปซื้อเดี๋ยวรอปลาก่อน
เออ เอาไป โอเคครับ ใส่ใหญ่กว่าพ่อว่าซั่น แม่ใหญ่ซีแล้วว่า สิไปซื้อหยังเกาะ
เดี๋ยวรอปลา
อีหยังล่อปลา
เหยื่อล่อปลา
เหยื่อล่อปลา
แม่นอยู่ อุปกรณ์ตกปลา
สิไปตกปลาอีก
ให้ลูกชาย
เอาไปมันหมานซะนะ โอเค โอ้ คือเว้ยบาดนี้ตัดผมแล้ว คือขนาดเลย หัวยังคือเป็นจังซั่นบาดนี้ตัดผมแล้ว
ไปเลยเนี่ย
นี่ไหมยังอยู่ตะแก้มนี่ไหม
โอ้ย แป้งยังวะ
โอ้ แป้งติ โอ้ แป้ง แป้งยังคือบ่เสร็จดอกนะหั่น
โอ้ เสร็จแล้ว
โอ้ เสร็จ
โอ้ แป้งว่าแป้ง แป้ง โอ้ มันบ่ทันได้เฒ่าปานนี้ได้เลย
โอ้ ลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วก็เมือเลยว่าติ
แต่ว่าแนวลืมแนวหนึ่ง
ลืมหยัง
ลืมสายชาร์จโทรศัพท์
สายชาร์จโทรศัพท์
แม่น
บ่ต้องเล่น ก็โทรบอกมันให้มาส่งตัว โทรบอกมันให้มาส่ง
มันบ่มา
เต้ เอาคือว่าได้ปลาหลายแต่ลูกชายเจ้า
เพิ่นแกไปตกเบ็ดไปสิตีปลาคอแกได้มาแล้ว
มื้ออื่นไปกินบ่เฮาต้มปลา
โทรบอกไว้ตัวว่าเอาปลาไว้เด้อ
เต้ เดี๋ยวสิเอาเงินให้หลานดอก
เดี๋ยวค่อยโทรบอกดอกบ่ล่ะ
เดี๋ยวสิเอาเงินให้จัก 100 200 ดอก ต้มปลาเฮามื้ออื่นเนาะ โอเค จวด จวด มื้ออื่นไปต้มปลา แต่ว่าตอนนี้ฝนตกแล้วดิ นี่อยู่ในห้องข่อยนี่ฝนตกแล้วนี่ ปื๊ด ฝนมาแล้ว อ้าว พูดน่ะ โอ้ย สำนักงาน ฝนตกอีกแล้วมื้อนี้ เออ แปลมาเบิดละ